โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปเช่าพระนอกสถานที่นะครับ นัดพี่เขาไว้ที่ร้านข้าวแกงทองพันช่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนกันพี่เขาเดินทางมาจากพะเยานะครับ พอดีพี่เขาจะเข้ากรุงเทพแล้วก็เลยแวะเอาพระมาให้ผมเช่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนกี่บาทนะครับ แล้วก็เป็นพระอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปกันครับ เดี๋ยวขอถ่ายเก็บคอนเทนต์น่ะเดี๋ยวเบอร์พี่เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้ พอดีพี่คนนั้นเขาไปอีกสาขาหนึ่งก็เลยนานเลย
ไม่ต้องถ่ายใช่ปะ
แบบเดี๋ยวผมไปเซ็นเซอร์ให้ไม่เห็นพี่
อ๋อโอเค
ครับเดี๋ยวปิดพี่ไม่เห็นเลย
ได้นะครับ
อ๋อเป็นพวกนี้ครับ
ธรรมดาอันนี้ไม่
ไม่แพง
ค่อยราคา
รุ่นใหม่ ปี56อันนั้นปีไหนครับพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เช่ามาก็มีตอนที่วัดบ้างไหมหรือก็ซื้อแบบ
ก็พอมี
พอมีบ้าง อันนี้น่าจะ
จานจาน
ผมดูให้
ไม่แน่ใจนะ
ดูโค้ดเหรอ เพราะว่าห่อเล็กน่าจะ47อะ เพราะรุ่นนี้จะมี47กับ39แล้วก็49อ๋ออันนี้ที่ว่า
พวกย่อยๆ
ครับ
ก็แบ่งๆมาไม่ได้หมดหรอก
อ๋อ
อันนี้ก็โอเคมา
เหรียญเสมารุ่นแรก โรงพยาบาลอยู่ข้างในเหรอครับพี่
ครับเนี่ยในนี้ครับ
อ๋อ พี่ก็ซื้อมา10,000 กว่าแล้วก็ ขายก็น่าจะประมาณนั้น12,000เลยพี่ตอนนี้ เหมือนลดไปนิดนึงชนะจน10,000อันนี้7,000อันนี้2,000อันนี้เหรียญละ500แล้วพวกนี้ย่อยๆ
มันสร้างน้อยกว่าปะ
หน้าทองเท่ากันแต่ว่า
500 เท่าไหร่
หน้าทอง357เท่ากันแต่ว่า ทุกอันก็หน้าทองก็แพงกว่าลงยาอยู่แล้ว เหมือนหน้าทองเขาจะนิยมกว่า แต่บูชาราคาวัดแพงกว่า หน้าทอง
ก็ใช่
ใช่พี่
วัดก็เท่าไหร่2,500 3,500
ใช่พี่ออกวัดก็2,000มั้งใช่ไหม1,400ป่ะ
อันไหนครับ
เนี่ย
น่าจะประมาณนั้นนะ 1,400 1,500
ประมาณ1,000 กว่าบาทลงยาอันนี้ก็แต่ก่อน3,000นึงนะชนะจน ย้อนไปหลายๆปีอยู่
ผมมา10,000 กว่า
เนี่ยเหรอพี่12,000ชื่อตอนแพงเลย
ยิ่งในคอยิ่งแพงกว่าแต่ว่ามันเรื่องเงินมาด้วยไงแล้วก็
เอาเหรอ อันนี้ก็มันย่อยพี่แต่ว่าก็ตีรวมได้
อันนี้ไม่ได้สักพันไง
อะไรนะพี่
สักพันไม่ถึงไงเนี่ย
โอ้ไม่ถึง 3K นี่ขายกันตอนนี้มันลงไง82นี่500-600เองพี่
อะไรนะอันนี้กี่ร้อยนะ
อันนี้ไม่ 1,000อันนี้ยังไม่มีราคาเลย ครับพี่อันนี้ยังไม่มีราคา
อันนี้มีอะไรสององค์นี้พอมี
มีราคา ขององค์นี้พอมี 1,500แล้วกันพี่ชุดเนี้ย อันนี้1,000อันนี้500ได้ไหม
500
2,000แล้วกันเนี่ย อันนี้ขายอยู่ประมาณ600ซื้อพี่500เนื้อเงินนะแต่ไม่ค่อยแพง ได้ไหม เอาจริงอ่ะเนี่ย ไอ้ 3,000
ความจริงผมอยากเก็บเพราะมันเป็นลายเสือไงอยากเก็บไว้แบบ
ใช่เนี่ยพี่เก็บไว้ได้
สามสีสีดำอ่ะแต่ว่าวันนั้นอ่ะผมกำลังขับรถเข้าโลตัสพอดีมันหยุดไม่ได้ไง
อ๋อประมูลเหรอ
ผมประมูลแข่งกับน้องนี่แหละสีดำมีอยู่เล่มหนึ่งอ่ะ
หรอประมูลแข่งกับผมเหรอ
ชนะกันแค่ 50 บาทอ่ะ
เอาเหรอ
นั่นแหละตอน
กับผมเนี่ยนะ
ผมกำลังขับรถจะเข้าที่จอดลงเอผมก็เลยแบบ
อ๋อ แสดงว่าตอนแพงเลยเด็ดอ่ะ
ผมก็เลยประมูลไม่ได้เลยตอนนั้น
อ๋อนั่นแหละพี่ตอนนี้มันลงขาย2,000กว่า2,000เดี๋ยวลองคิดตังค์ดูก่อนนะพี่เอาคร่าวๆก่อนเนาะอ่ะ
อ่า
2,000 10,000อันนี้ได้2,000นะพี่ลองดูก่อน 23,500
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวพี่มีแค่นี้
เอาแล้วรวมนี่ด้วย
เอาพี่จะขายด้วยเหรอนะ
ลองดู
อันนี้เท่าไหร่พี่
เอาอันนี้ก่อนเอาสองอันเลยก่อน
อ๋อสองอันนี้ อะไรนะครับพี่
ขอ4,500เลยไหม
4,500อ่ะโอเคพี่ 4,500 28,000โอไหม
แต่ผมว่ามาองค์ยังพันกว่าเลยนะองค์
ตอนนี้มันไม่ถึง
ถึงว่า เราก็ต้องแบ่งกันไป
ถ้าพี่ซื้อโซนเนี้ยดีกว่าเนี่ย
นะกำลังเล่น
บวกใช่เพราะว่ามันพักบางทีมันอยู่ที่รุ่นนิยมด้วยพี่ถ้าพูดรุ่นนิยมผมก็ซื้อง่ายเอาไปขายง่าย
ทีนี้ผมไปทำบุญที่วัดไว้อะที่ว่า
<laughs> อ่า
20,000อะ
ครับ
ทำโบสถ์อะ
สร้างกำแพง
ทำวิหารพระยืนอะนั่นแหละแล้วก็สร้างกำแพงได้มา5,000ได้กรอบรูปหลวงพ่อมา ที่เป็นรอยองค์นะ
อ๋อ ครับ
ที่เป็นรูปรอยองค์
ที่เป็นเรซินอะ
แล้วก็เป็นหัวเสือที่นั่งสามขาอะไรนะ
หัวเสือ ที่
มีในตุดมีกระตุกมีกระตุกใต้ฐานด้วยนะ
มีเรซินมีพี่มีพระบูชาบ้างไหมที่เป็นเรซิน
เรซิน
เออ
ไม่มีแต่เนี่ยที่เป็นฐานเป็นเสือสามหัว
เสือสามหัวไม่รู้รุ่นไหน
ที่ทำบุญเนี่ยนะได้มาสององค์
อ๋อ
ได้มาสององค์แล้วก็ได้รูปองค์ผมทำไป25,000
อ๋อ
แต่พวกกรรมการอะไรมีแล้วพวกแจกกรรมการมีเยอะมีแทบทุกอันเลยครับแต่ผมเพิ่งไปวัดเมื่อปี48ถึง48
อืม ครับพี่
49
อ๋อไม่ทัน47
ใช่ไม่ทัน
47แพง จะแพงกว่าแบบรุ่นพวกนี้ ก็จะประมาณเนี้ยพี่28,000มีอะไรเพิ่มไหมล่ะ
28,000
ใช่
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว นอกนั้นก็
แต่บางทีก็มียอดธงอะไรก็มีแต่ไม่ได้เอามา
อ๋อแต่มันไม่ค่อยแพงอะ
ใช่
กลายเป็นมาแพงพวกชนะจนพวกนี้มากกว่า 28,300จบกับพี่เขาไปเนาะขอบคุณมากนะครับพี่เดี๋ยวโอนตังค์ให้
วันศุกร์ก็ต้องไปโอนที่โอนที่ตุกหน้าซื้อที่เขาตะเภาไว้250,000
อ๋อที่เป็นที่อะไรพี่
เป็นที่นาธรรมดาเนี่ยแต่เขาจัดสรร
อ๋อ จัดสรรขายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่แต่เป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะเห็นอยู่ใกล้เขาเลยเนี่ย
อ๋อ
นู่นวัดอะไรนะ พวกสำโรงอ่ะ
โอนตังค์กับพี่กันแล้วนะครับก็จบไป 28,300 บาทนะครับก็พี่เขานำพระมาแบ่งให้เนาะ
โอเค อันนี้ก็รุ่นแรกมี49กับ47
แต่กำไรหลวงพ่อไม่เหมือนพวกเหรียญนะเอาว่าเหรียญนี่ราคาดีสุดแล้วตอนนี้
นะ
ครับพี่เหรียญราคาดีสุดเอาตังค์เข้าแล้วใช่ไหมพี่
เข้าแล้วครับ
ขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวมีอะไรก็ เบอร์เดิม แล้วพี่ก็เข้าไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมอ๋อโอเค เดี๋ยวลองโทรหาพี่คนนั้นก่อนว่าถึงไหนละ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเคสแรกก็ได้พระมาชุดหนึ่งเนาะเช่ากับพี่ก็ไป 28,300 บาทนะครับก็ได้พระมาชุดหนึ่งแล้วก็นัดกับพี่อีกท่านหนึ่งไว้เนี่ยเลยไปเขาเมื่อกี้จริงๆนัดลงเมื่อกี้แหละนะครับแต่พี่เขาขับรถเลยนะครับก็เดี๋ยวจะไปเจอพี่เขาลงศาลาด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีพระหลวงพ่อเพี้ยนรายการไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> พอดีเช่ากับตรงศาลาเมื่อกี้
อ๋อดีผมเลยนะ
แถวนี้ชุดใหญ่แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เอานั่งก่อน
พี่เขาติดต่อมาใกล้ๆกับพี่พอดีหมายถึงว่าโทรมาตอนที่ผมกำลังจะออกมาพอดี
อ๋อ
ก็เลยนัดพี่เขาเลย
อันนี้ เป็นชุด
อันนี้พี่ไปได้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้แท้ไหม
ผมไม่แท้พี่
ได้มาจากในกลุ่มนะ
ผมยังดู
แต่นานแล้วผมจำคนไม่ได้แล้ว
ไม่แท้พี่ ตัวมันจะผอมๆ
ใช่ไหม
เก๊ยันกล่องเลยนะ
เออผมดูตอนแรกแล้วว่า
พักกล่อง ผมยังดูพี่น่าจะเช่ามาจากไหนเนี่ยเลย
สีมัน
สีมันไม่เหมือน
ไม่ได้อืม
ผมว่าเลยไม่ได้ลงราคาไปให้พี่
ใช่ใช่ไหม
ตอนแรก
แต่เดี๋ยวคุย
แต่อันอื่นก็
rate ก่อน
อ๋อเรทอันนั้นเหรอพี่เรทอันไหน
rate ผมเปิดราคาผิดไปผมเช่ามาประมาณ8
โหเหรอ
ใช่ ไม่โดนไม่เป็นไร
ได้พี่เพราะมันเรทตอนนี้มันไม่ถึง
อันนี้
แสดงว่าซื้อตอนแบบพีคๆเลยนะพี่เรท
ซื้อไม่นานนะประมาณ2 เดือน2 ปีที่แล้วอ่ะถ้าซื้อต้นปีอ่ะ
เรทจะมาราคาไม่เหมือนเหรียญเหรียญดีกว่า
ครับ
เหรียญราคานิ่งกว่า
ใช่อันไหนได้ อันนี้กล่อง
กล้องอันนี้ที่ไม่แพงเพราะเป็นปั๊มก็เลยไม่ค่อยแพง
ใช่ใช่
ไม่เหมือนพวกจานมือ
มันมี
ถ้าจานมือมันจะราคาดีกว่าพี่
อ๋อ
ครับ
มันมีสองอย่างใช่ป่ะ
จะเป็นพยันตะกรุดแล้วก็
อ๋ออันนี้ปั๊ม ไม่รู้หรอกอันนี้เขาให้มา ลองดูลองดู อันนี้ที่ว่าอันนี้แต่อันนี้เต็มข้อหน่อย
อ๋อซื้อมาแพงเลย
ใช่
เลขมันสวยด้วยเนาะ โอเคพี่
ลองเปิด อันนี้อยู่ในกล่องนี้
อ๋อแต่มันป้ายแดงอะเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แต่เลท
แต่พ่อเพี้ยนก็ขึ้นมาเยอะนะ
ต้องคนชอบ จากแต่ก่อนแบบตอนนู้นเลยอะแล้วก็ขึ้น <laughs> อะไรพี่ใช่เหรอ
ขึ้นเพราะเราแหละ
ก็ภาพรวม
ขึ้นเพราะเราแหละเพราะว่ามันไม่เคยมีไลฟ์สดไง
ครับพี่
นะ
ใช่ใช่ครับไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไร
จริง ผมว่า 10 ปีที่แล้วมันไม่มีอ่ะ
พี่เล่นพ่อเพี้ยนตอนปีไหนครับ
58ได้ไหม
โอ้ก็ก่อนผมอีกนะถ้างั้นอ่ะ
57 58 เขาให้มาเริ่มทีเขาให้มาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
มาลองกราบท่าน
ครับ
โดนเคาะหัวไปปีสุดท้ายพอดีครับ
อืม
ก่อนท่านมรณะ
จะเริ่มพอล่างจมูกบี้เลยพี่
เออมันโดนอยู่ในกล่องเนี่ยแหละ
มันโดนอ่ะ แต่ตีราคาแบบท้าสวยไปเดี๋ยวลองอันนี้แป๊บหนึ่งนะพี่
ลองดูลองดูครับ
ลองดู
ไหนได้อันไหน ยังไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
ครับพี่ อันนี้อ๋อที่ว่าใช่ไหม
เออเนี่ยหลวงพ่อ
เท่าไหร่พี่เนี่ย
อันนี้ไม่รู้ราคาเลยอ่ะเขาเล่นกันเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าสภาพนี้ไม่แพง จมูกโดนมาแหละ คือใช้งานมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้เขาเล่นประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นเลทป้ายแดงไม่ถึงหมื่นพี่ตอนเนี้ย
ไม่ถึงหมื่นแล้วใช่ไหม
ถ้าสภาพนี้ก็อยู่ 5-6 พัน ถูกเลย
เออ
ถ้าเป็นตอนนี้ที่พ่อรวยจะแพงจะเป็นลงยาแล้วก็2 บาท
อันนี้ซื้อมาตั้ง เท่าไหร่8,000กับหมื่นแปด
อ๋อป้ายแดงใช่ไหมหรือว่าสภาพนี้
ใช่ ใช่ป้ายแดง
ตอนป้ายแดงใช่ไหม นั่นแหละพี่ป้ายแดงก็ 8,000 9,000 ไม่ถึงหมื่น
อ่า ขึ้นก็ได้
นี้ ก็เลทยังไม่ได้นะพี่นะ
ยายังไม่โดนไม่เป็นไร
<laughs> เลทยังไม่โดน อาจจะมีบางอันที่นั่น
ได้ได้อันไหนยังไม่โดนอันนี้ยาง
โอเคพี่
แรงไหม
อันนี้มันเท่าไหร่พี่เน้นได้เท่าไหร่ไม่รู้
15ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้พี่
เพราะมันได้ 88อ๋อนั้นไม่เป็นไร
ค่าหมื่นไม่รอดเลย ใช่ค่าหมื่นไม่รอด <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยพวกรูปหล่องามันลงมาเยอะ
แล้วก็มีแหวนทองคำ
ถ้า รุ่นไหนพี่
ผมไม่แน่ใจ
พ่อเพี้ยนเหรอ
ใช่ใช่
แหวนไม่ค่อยนั่นเลยพี่
อันนี้โดนไหม
อ๋อน่าจะเจริญพรล่างแหละ
ใช่
ใช่พี่ แต่แหวนเป็นอะไรที่ว่ามันไม่เหมือนพวกเหรียญนะเนาะมีในเรื่องของไซส์
อืม แต่ว่ามันก็
มันได้ทองคำอะเนาะใช่พี่
ได้ทองคำ
เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าผมอัปเดตไปดีกว่าถ้าเป็นแหวนนะได้พี่
ได้ได้แหวนไม่ครับ
ก็เดี๋ยวคิดตังค์อันนี้เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวขอกล่องพี่ไปเดียวพอได้ไหม
ได้ได้เอาไป
<laughs> จะได้ยังนั่นโอเค แล้วไปมาเช่าพระหรือว่าไงพี่
ผมจะไปเที่ยว
อ๋อไปเที่ยว
ใช่
อ๋อ
ยังไม่เช่าหรอก
นึกว่าพี่มาเช่าพระแน่เลย <laughs> ขอดูหน่อยพี่
ใช่
<laughs> เปิดโอเครุ่นแรกหมื่นเดี๋ยวบวกนั่งพานก่อนนั่งพาน แล้วก็ชนะจน รุ่นแรก ปกเนื้อเงิน แล้วก็เขี้ยว โล่ กฐิน ธงชิด กฐินธรรมดา แล้วก็เนื้อเงิน แล้วก็เสือ49เจริญพรล่างทองแดง แล้วก็เจริญพรล่างเนื้อเงิน แล้วก็กล่องแดง
ครับ
46,500 ครับเป็นราคา 46,500 เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่เนาะ พี่โสพลปะครับ
โสพลครับใช่ครับ
ผมโอนให้พี่แล้วเดี๋ยวลองเช็คตังค์ดูก่อนนะครับพี่
ได้ครับเข้าเลยครับ
เอาแล้วเนาะขอบคุณนะครับพี่
เรียบร้อยขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อเจอพ่อกลวยส่งให้
ได้ได้
พี่
ถ้ามี
รุ่นไหนบ้างรุ่นไหนบ้างที่เล่นรุ่นไหนบ้าง
ถ้าสวยๆอ่ะ ถ้าส่วนใหญ่เอาทันอ่ะที่ทัน
อ๋อก็คือพวกเดิมบางพวกอะไรพวกนี้
ว่าย้อน ยุคไอ้นั้นไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ได้เล่นเนาะย้อนยุค
ใช่ ย้อนยุคไม่
แต่คือใน
เราไม่ทันราคา
เรื่องสภาพด้วยสิ
ใช่
บางทีมัน
นั่นมัน
อย่างพระใหม่อย่างเงี้ยเราดูแค่ จมูกหรืออะไร
จริงๆแล้วเราเจอไม่สวยอ่ะเรามันเก็บแล้วมันเสียเปรียบ
ใช่มันเก็บมันไม่ขึ้น
โดนสวด พอจะไปขายแล้วโดนสวดเรารู้สึกใช่เรารู้สึกไม่ดีใช่ครับ
ขายยากอีก แต่ถ้าสวยมันก็ จบเลย
ใช่ถ้าสวยมัน คนก็ตามมาเพราะว่า
อ๋อส่วนใหญ่บวกกัน 5,000 10,000 อะไรเงี้ยพี่ไวๆ
ใช่
ส่งพ่อค้าอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เหมือนเจอจังหวะ
แล้วก็แบ่งปันกันในกลุ่ม
พี่จะเอายางเลย
ได้
<laughs> ยังไงขอบคุณมากนะครับพี่เดี๋ยวมีอะไรก็ในเฟซเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ได้เดี๋ยวคุยกันในเพจ
ครับขอบคุณครับพี่ครับครับโอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่
แล้วช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์บ้างไหม
ไลฟ์อยู่เมื่อวานก็รอมารวมชุดทีเดียวจะได้ไปแบ่งปันในไลฟ์ได้ด้วย
อ๋อ ได้ได้ครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็จบไปเคสที่2ไปที่เรียบร้อยนะครับก็เช่าพระกับทั้งสองท่านไปเมื่อกี้นะครับรวมมูลค่า 75,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลที่รายการไหนที่เราได้มาวันนี้บ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาแบ่งปันผมได้นะครับที่ ID Line หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะออกไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.